ใต้แป้น Story Brandon Ingram นะครับหนึ่งในนักบาสที่แฟนช่องขอให้ทำคลิปชำแหละมากที่สุดนะครับ Brandon Ingram เป็น small forward ใส่เบอร์ สิบสี่ อยู่ที่ New Orleans Pelicans นะครับเขาเกิดวันที่ สอง กันยายน ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้ว เขามีความสูง หกฟุตแปด หรือ สองร้อยสาม เซนติเมตร เขาหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปอนด์ หรือ แปดสิบหก กิโลกรัมนะครับ Brandon Ingram เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน small forward ที่มากด้วยพรสวรรค์ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นตั้งแต่ระดับมัธยมนะครับ ในระดับมัธยมเนี่ยแมวมองเคยวิเคราะห์ไว้ว่า แมวมองส่วนมากนะครับ ทั้ง อี เอส พี เอ็น ทั้ง scout ทั่วไปเนี่ยให้เขาเป็น small forward ที่เก่งที่สุดในรุ่น รวมถึง Revel Sport เนี่ยให้เขาเป็น small forward ที่ดีที่สุดในรุ่นในอันดับที่ สอง และก็ถ้าเทียบรวมในอายุเท่ากันเนี่ย Brandon Ingram เนี่ยอยู่ถึงอันดับที่ สาม ถึงที่ สี่ ในรุ่นเลยก็ว่าได้ Brandon Ingram เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในเด็กที่มากพรสวรรค์นะครับ เขาติด McDonald All American ในปี สองพันสิบห้า นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในเด็กที่เทพมากที่สุดในรุ่นเขานะครับ ในสมัยมัธยมเนี่ยผลงานโดยเฉลี่ยของเจ้าตัวนะ ถือว่าเตะตามากๆ เป็นตัวระดับตัวท็อป และเขาเข้าไปเล่นที่มหาวิทยาลัยดุ๊ก เขาเล่นที่ดุ๊กในปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบหก ในรายการสุดท้ายเนี่ยเขาทำผลงานไว้ที่ ยี่สิบสาม คะแนนโดยเฉลี่ย หกจุดสาม rebound สองจุดเจ็ด assist และเข้า draft ใน NBA นะครับ Brandon Ingram ถูก draft โดยลอสแอนเจลิส lakers เขาเป็น draft อันดับที่ สอง ในปี สองพันสิบหก เป็นหนึ่งในตัวที่ lakers คาดหวังมากๆ พอเข้ามาอยู่ใน NBA ผลงานของ Brandon Ingram ก็ไม่ได้เลวเลยนะครับ เขาเป็นหนึ่งในเด็กที่มีแววจะรุ่งมากๆ ก่อนที่เลบรอนเจมส์จะมาแล้วทำการเทรดแลกกับแอนโทนีเดวิส Brandon Ingram ผลงานในฤดูกาลนี้เขามี ยี่สิบสี่จุดเจ็ด คะแนนโดยเฉลี่ย ห้าจุดห้า rebound ห้าจุดแปด assist field goal โดยรวมยิงอยู่ สี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เขาพัฒนาการยิง สาม คะแนนยิงสูงถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Brandon Ingram ที่มันเด่นๆ สถิติในฤดูกาลนี้นะครับ เขายิง field goal ระดับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นอันดับที่ ห้าสิบเจ็ด ของลีก เขามีลูกโทษยิงอยู่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์อยู่ในอันดับที่ สิบหก ของลีก แล้วก็รางวัลเด่นๆ ที่ Brandon Ingram สามารถคว้าได้ใน NBA เนี่ย เขาเป็นผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมในปี สองพันยี่สิบ เขาเป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ หลังจากนี้เราจะไปดูว่าแมวมองเนี่ยเขาเห็นอะไรในตัว Brandon Ingram กันนะครับ สิ่งที่แมวมองเห็นในตัว Brandon Ingram นะครับ เขาบอกว่า Brandon Ingram เนี่ยเป็นคนที่มีความไว ความคล่องตัว เป็นคนที่มี agility ที่ดีมาก เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ตัวสูง แต่ว่องไวเกินความสูงตัวเอง และก็สัญชาตญาณนักล่า ความที่ได้กลิ่นคาวเลือดแล้วก็คอยล่าสกอร์ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทำสกอร์ได้น่าประทับใจ Brandon Ingram มีอาวุธเยอะมากๆ การเล่นวงใน การข้ามเข้าไปเล่น การ fadeaway jump shot ระยะกลาง ยิ่งการยิงเนี่ยทำได้โดดเด่นขึ้นมาก แล้วก็หลังจากออกจากลอสแอนเจลิส lakers เขาพัฒนาเรื่องการยิง สาม คะแนน เขาเป็นหนึ่งใน small forward ที่สามารถขยับไปเล่น power forward ได้ เขาเป็นคนที่มีส่วนสูงแล้วก็มีความยาวของขนาดตัว เป็นอะไรที่หายากมากๆ คนสูงยาวขนาดนี้ยัง shooting บอลได้ดีมาก แมวมองได้บอกว่าสิ่งที่เขาประทับใจในตัว Brandon Ingram เนี่ยนั่นคือ skill การชูตเขาเป็นหนึ่งในคนที่ตัวสูงที่ยิงบอลได้เนียนตามากๆ และก็ถ้า Brandon Ingram เนี่ยเพิ่มน้ำหนักตัวมากกว่านี้จะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่า Brandon Ingram เนี่ยเขายังสามารถป้องกันตัวต่อตัวได้ดีถ้าเป็นผู้เล่นตัวเล็ก แต่ถ้าเจอผู้เล่นตัวใหญ่ๆตัวหนาๆเนี่ยอาจจะเป็นปัญหากับเขา เขาเป็นหนึ่งคนที่สามารถมีความเข้าใจในเกมรับ เป็นคนที่อ่านจังหวะการเล่นเกมรับได้ดี คอยช่วยซ้อน คอยช่วยรอง คอยช่วยบล็อก นั่นคือหนึ่งจุดเด่นของ Brandon Ingram แล้วก็อีกหนึ่งจุดเนี่ยนั่นคือ Brandon Ingram เนี่ยมีศักยภาพเป็นนักกีฬาสูงมาก เขามีพลังกระโดด มีพลังระเบิดขึ้นไปบล็อกขึ้นไปทิป อันนั้นก็เป็นหนึ่งจุดที่ Brandon Ingram ทำได้ดีนะครับ จุดอ่อนของ Brandon Ingram เนี่ยนั่นก็คือกล้ามเนื้อนั่นแหละ เขามองว่า Brandon Ingram เนี่ยตัวมันผอมบางเกินไป ถ้าเจอผู้เล่นหนาๆเล่นหนักๆ post play ใส่ เขาไม่สามารถป้องกันได้เลย นั่นคือปัญหาของ Brandon Ingram และก็ด้วยความผอมบางของเขาเนี่ยแมวมองเขามองว่าถ้า Brandon Ingram ไปเพิ่มน้ำหนักตัวให้ตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเสียความเร็วที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัวไปหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับ และก็ความผอมบางของ Brandon Ingram เนี่ยมันสร้างปัญหาให้เขาอีก มันทำให้ตัวเขาเองเนี่ยแม้จะมีความสูงยาว แต่ก็เล่นเกม rebound บอลได้ไม่ดี แรงเบียดแรงปะทะยังเป็นรองทำให้เกม rebound บอลเนี่ยทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร และก็ถ้าเจอผู้เล่นหนึ่งต่อหนึ่งที่ใช้ความแข็งแกร่งขึ้นนำเขาจะไม่สามารถป้องกันผู้เล่นแบบนั้นได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งจุดเนี่ยเขามองว่า Brandon Ingram เนี่ยน่าจะพัฒนาลูกโทษได้ดีมากขึ้นกว่านี้นะครับ นี่คือสิ่งที่แมวมองเขาเห็นในตัว Brandon Ingram นะครับ
Shoot it. Fortunate with one Ingram to beat the clock.
สรุปสุดท้ายนะครับ แมวมองเขามองว่า Brandon Ingram เนี่ยเป็นผู้เล่นที่สูงยาวเข่าดี เป็นคนที่มีพรสวรรค์สูงมาก มีร่างกายที่เป็นนักกีฬา แล้วก็การเล่นของเขาเนี่ยเขาสามารถเล่นได้ทั้งวงนอกวงใน เป็นคนที่ล่าสกอร์ได้ดีมาก ด้วยของของเขาที่มันครบเครื่องขนาดนี้ทั้งขนาดตัวและความสามารถเนี่ยแมวมองเขาบอกว่ายังไงเนี่ย Brandon Ingram มีความสามารถที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ เป็น star ในลีก nba ได้ หลังจากนี้จะไปดูว่า Brandon Ingram เนี่ยถนัดทำสกอร์แบบไหนนะครับ ปีนี้ Brandon Ingram เนี่ยทำสกอร์สองคะแนนอยู่ที่ ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิง หกร้อยแปดสิบเจ็ด ลูก ลงไป สามร้อยสี่สิบเก้า ลูก เขายิง สาม คะแนนอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ลูก ลงไป หกสิบห้า ลูก แล้วก็ field goal โดยรวมของ สาม คะแนนเนี่ยอยู่ระดับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าทำได้ดีมากๆ เขาเป็นคนที่จบสกอร์ที่ห่วงเนี่ยอยู่สูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ระยะ สาม ฟุตถึง สิบ ฟุต ยิงอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะ สิบ ฟุตถึง สิบหก ฟุต ระยะกลางเนี่ยยิงอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ระยะกลางเกือบ สาม แต้ม ยิงอยู่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนยิงอยู่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูกหรือว่าอาวุธที่ Brandon Ingram ชอบใช้ในการทำสกอร์เนี่ยเขา dunk ไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ลูก ความชัวร์ระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขา hook shot ไป หนึ่ง ลูก ความชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิงลงลูกเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดดๆ แล้วก็เขา jump shot ไปทั้งหมด หกร้อยหกสิบสี่ ลูก ยิงลงไปทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบหก ลูก field goal ระดับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขา layup ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ลูก ลงไป เก้าสิบ ลูก field goal ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องบอกว่า Brandon Ingram เนี่ยในช่วงหลังนะ ผมมองว่านี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่มากพรสวรรค์ เขาเป็นคนที่หาจังหวะการยิงระยะกลางได้ดีขึ้น สาม แต้มประสิทธิภาพสูงมากขึ้น แล้วก็หลายต่อหลายครั้งเนี่ย ตอนนี้ปัญหาเดียวของเขาเนี่ยนั่นคืออาการบาดเจ็บ ถ้าเขาไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน รักษาร่างกายแข็งแกร่ง รักษาฟอร์มเก่งอย่างต่อเนื่อง นี่คือหนึ่งใน forward ที่น่าสนใจใน nba นะครับ คิดเห็นอย่างไรกับ Brandon Ingram คอมเมนต์มาได้เลยจ้ะ แล้วก็คลิปหน้าอยากดูคลิปชำแหละของใคร เอาข้อมูลของใครมาไล่เรียงให้รู้จักกันมากขึ้น คอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับ คอมเมนต์ใครนักบาสคนไหนเยอะสุด ทำคนนั้นนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ